หวยลาววันนี้งวดล่าสุด มาตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันพฤหัสบดีที่ 1 กรกฎาคม 2564 มาดูกันนะครับ ว่าหวยลาวงวดนี้ออกเลขไหน นามสัตว์อะไร เรามาตรวจพร้อมๆกันเลยครับ ตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันพฤหัสบดีที่ 1 กรกฎาคม 2564 เรามาเริ่มกันที่เลข 6 ตัวกันก่อนเลยครับ เลข 6 ตัวได้แก่หมายเลข 062 472 062 472 เลข 5 ตัวท้ายได้แก่หมายเลข 62 472 62 472 เลข 4 ตัวท้ายได้แก่หมายเลข 2472 2472 เลข 3 ตัวท้ายได้แก่หมายเลข 472 472 เลข 2 ตัวท้ายได้แก่หมายเลข 72 72 เลข 1 ตัวท้ายได้แก่หมายเลข 2 เลข 1 ตัวท้ายได้แก่หมายเลข 2 เลขนามสัตว์ 3 นามสัตว์ได้แก่ หมายเลข 06 ถูกกับนามสัตว์เลขเสือ หมายเลข 06 ถูกกับนามสัตว์เลขเสือ หมายเลข 28 ถูกกับนามสัตว์เลขไก่ หมายเลข 28 ถูกกับนามสัตว์เลขไก่ หมายเลข 03 ถูกกับนามสัตว์เลขห่าน หมายเลข 03 ถูกกับนามสัตว์เลขห่าน เรามาทวนตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันพฤหัสบดีที่ 1 กรกฎาคม 2564 กันอีกรอบนะครับ เลข 6 ตัวได้แก่หมายเลข 062 472 062 472 เลข 5 ตัวท้ายได้แก่หมายเลข 62 472 62 472 เลข 4 ตัวท้ายได้แก่หมายเลข 2472 2472 เลข 3 ตัวท้ายได้แก่หมายเลข 472 472 เลข 2 ตัวท้ายได้แก่หมายเลข 72 72 เลข 1 ตัวท้าย ได้แก่หมายเลข 2 เลข 1 ตัวท้าย ได้แก่หมายเลข 2 เลขนามสัตว์ 3 นามสัตว์ได้แก่ หมายเลข 06 ถูกกับนามสัตว์เลขเสือ หมายเลข 06 ถูกกับนามสัตว์เลขเสือ หมายเลข 28 ถูกกับนามสัตว์เลขไก่ หมายเลข 28 ถูกกับนามสัตว์เลขไก่ หมายเลข 03 ถูกกับนามสัตว์เลขห่าน หมายเลข 03 ถูกกับนามสัตว์เลขห่าน
ทั้งหมดนี้ก็เป็นการตรวจหวยลาวงวดนี้สำหรับหวยลาวงวดถัดๆไป เราก็จะติดตามแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe ที่ช่องของเราได้นะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ